สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็พบผมเช่นเคยนะครับ GuyPlaza นัก cast เกมที่หล่อที่สุดเท่าที่เคยมีมา หลังจากการที่เราก็ห่างหายกันไปนานเนาะ ผมก็ได้กลับมา run วงการอีกครั้ง ในคลิปนี้ผมก็จะมาโชว์ตึงในการเล่น ลีโอมอร์ดซึ่ง เป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่จะ work นะ เพราะว่าผมก็ตึงสุดในเซิร์ฟแล้ว ก็ไม่อยากจะโม้นะไปเริ่มกันเลยนะ ก็เดี๋ยวการออกของเนี่ยผมก็จะออกแบบแตกต่างจาก top เซิร์ฟนะ นิดหน่อยนะ ออกเป็นการออกของที่แบบสไตล์ผมนะ เราก็จะมาฟาร์มเป็นเลนที่ตรงข้ามกับเลน carry นะ เพราะว่าเราจะได้ไปจบที่เลน carry เลยนะ จะได้เล่นง่ายผมล้วง carry ทีมตรงข้ามได้แบบสบายๆนะ เอาแบบให้หลังหักกันไปเลยนะ อารมณ์เหมือนเล่น RV แล้วนะ พูดถึง RV ผมก็ไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะ หลังจากที่แบนในคอมนะ
Greater strength I seek.
คือเล่นใน iPhone 7 อ่ะผมเล่นไม่ไหวนะ ก็เลยต้องมาเล่นเกม Mobile Legends ในคอมนะ แต่ Mobile Legends กับ RV ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะสำหรับผมก็มองว่าสนุกทั้งคู่นะ ฟาร์มไปครับผม
Now tremble! Die!
ผมจะเล่นเป็นสายกึ่ง tank กึ่ง damage นะ จะออกเป็นของแท้งชิ้นเดียวนะ ยังไง แปลงร่างไปที ขึ้นมาพอดีเลย พระเจ้าตากขึ้นมาไปแล้วยาฮูควบม้า ควบม้าอุ้ยเกือบโดนดันเข้าป้อม ควบม้าอุ้ยยังไงเกือบแตก ยังไง จะเอาเหรอ อะไรเล่า ตายไหม โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ผมคิดว่าผมจะไม่ถึงอีกแล้วเนี่ย ต้องหาเงินก่อนวะเฮ้ย เหมือนจะมีคนหลุมปากกานะ เห็นใน minimap ใช่จริงด้วย ยังไง เรียบร้อย ปาดไปหนึ่งครั้ง ปาดไปหนึ่งที ตัวนี้เล่นง่ายนะคนดูแต่ช่วงแรกๆอ่ะเล่นยากมากเลย แต่พอแบบ ผมเคยเล่นวอลขาดใน RV ไง ก็เลยรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกันเล็กน้อยนะ ก็เลยรู้สึกว่าเล่นง่ายนะ ได้รับพื้นฐานมาบ้างนะ ส่วนใหญ่เวลาก่อนเข้าไฟท์ผมก็จะเปิดม้าไปเลยนะ ตัวนี้ฟาร์มไวอยู่นะ
Die, demons!
เดี๋ยวดันป้อมบนไปเลยนะ เฮ้ย ต้องเปิดม้าวะ ยังไง ยาฮูพระเจ้าตากขึ้นมาไปแล้ว โอ้โห เรียบร้อย จริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะ จริงๆม้ามันก็วิ่งไม่ค่อยไวนะ
Bring it on!
กดคอนดิทันด้วย
Die! This piece
มีฟ้ามาแล้วผม มีแมปอยู่กลางคนหนึ่งยังไง เรียบร้อยไหมแตกไหมอุ้ย โอ้โห นิดเดียว เรียบร้อย โอ้โห โดนพลังเชื่อมจิตไปเลยนะ ผมแค่คาถาเชื่อมจิตไงเมื่อกี้ เฮ้ย ผมยังไม่ตายสักตัวเลยเหรอ ตอนนี้ผมก็แบกทีมอยู่นะ กลางคนหนึ่งทักทายหน่อยดิ ยาฮูแปลงม้าไปแล้ว พระเจ้าตากขึ้นมา ควบม้า โอ้โห เรียบร้อย ตอนนี้คิดว่า ถ้าฝั่งนั้นแบบมาจัดการผมหลายคนก็เอาผมไม่ลงนะ เนื่องจากผมแบบค่อนข้างที่จะตึงมือเลย ถึงว่าแหละผมก็แบกเกือบทุกเกมนะ ตำแหน่งกล่าวผมมองว่าใน Mobile Legends น่าจะแบกง่ายสุดละอุ้ยยังไง เรียบร้อยไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมไม่มีสติได้ว่ารอดไหม เรียบร้อย ยังไง ฝ่าไปหนึ่งครั้ง โอ้โห เรียบร้อย ออโต้เลยครับผม
A bearable rival nonetheless.
ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยผมแบบ จะกด auto ไปเลยนะ skill หนึ่ง skill สองอะไรเงี้ย
Did I keep the oath, or did I break it?
อุ้ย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  ต้อง warp อ่ะ แวะทักทายหน่อย พระเจ้าตากขึ้นมาไปแล้วยาฮู โอ้ยโอ้ยโดนผิด ยังไง เรียบร้อย คอขาด หลังหักกันไปที เอ้าสองตัวเลยเหรอ เรียบร้อยไหมโอ้โห เก็บสองไปดิ แบบตึงๆชิวๆ นี่ขนาดเล่นมือเดียวเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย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 ยังไง หนีได้ อุ้ย carry carry โอ้ยโอ้โห เอาเรื่องอะนะ ถ้า late game นี่ผมไม่น่าจะไหวนะ ผมน่าจะร่วงก่อนนะ พูดแบบไม่ต้องโม้กันเลยอ่ะ ไม่ต้องแบ่งมาก็ได้มั้งยังไง พระเจ้าตากขึ้นมาไปที เรียบร้อยโอ้โหอันนี้แค่วิ่งชนนะโอ้ยโอ้ยยังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุกวงในกันมาโอ้โหเรียบร้อยตะลุมบอลไปดี
A venerable rival nonetheless.
จะจัดขาป้อมนะจริงๆเข้าได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะโดนแบนเนี่ยเพราะว่าโหดไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วไปเลยไงยังหลบกระสุนได้โอ้ยพูดถึงกระโดดเลยยังไงเรียบร้อย ผมไม่ชอบลัดคิวเพื่อนแบบเพื่อนแบบกดร้องไห้เลย แต่ใน Mobile Legends เขาไม่ค่อยเปิดไมค์กันนะ เอ้ยยังไงโอ้ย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  ร้อย โอ้เกือบตายหลายรอบไง ตอนนี้ยังไม่มีใครเอาผมลงได้นะเฮ้ยเหมือนกลางคนหนึ่งอะผมต้องแปลงม้าพระเจ้าตากขึ้นม้าไปแล้วโยฮู เรียบร้อยไหมโอ้โห มังกรปะทะมานินมังกร ยังไงต้องหลบอ่ะลอกมากระโดดไปหนึ่งตับ อุ้ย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 โอ้โห ขอหักกันไปผม
Does not bend my will. For the oath!
เฮ้ยเราต้องแวะไปทักทายหน่อยวะ ขึ้นมาแล้วพระเต้าตากยาฮูบับเอ้า จบแล้วเหรอโอ้เพื่อนติ๋มเกินผมจะโชว์ให้คนดูเห็นสักหน่อยผมจะแบบ คิวสัก100 คิวอะไรอย่างเงี้ยให้ฝั่งตรงข้ามกด report ผมไปเลยไง ให้แบบให้มันโหดยิ่งกว่าโปรอีกอะ rank ที่ผมอยู่ก็เป็น rank Grandmaster เดี๋ยวคนดูจะบอกตบไก่หรือเปล่าไม่ใช่นะผมก็เล่นกับคนเนี่ยกด rank นะ MVP ก็เป็นของเราเนาะแต่ทีมเราเล่นดีกันทุกคนนะ damage ก็เรียกว่าในทีมก็ทำแบบไม่แตกต่างกันเยอะนะ ก็แล้วก็ของที่ผมออกเนี่ยผมก็จะออกเป็นรองเท้าดาบฟ้า ดาบม่วงเกราะสีน้ำตาล แล้วก็สองชิ้นสุดท้ายก็จะออกเป็นของ damage ก็ได้ผม หรือจะเป็นของกันก็ดีนะแล้วแต่ออกแบบเลยนะ ก็เรียกว่าการออกของนี้แตกต่างจาก top เซิร์ฟอย่างสิ้นเชิงนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน